มีพวกพ่อค้า700รอคนชาวเมืองสาวะถีได้ล่องเรือไปค้าขายที่สุวรรณภูมิระหว่างทางก็เกิดขึ้นลมแรงพัดพาเรือเนี่ยไปถึงเกาะแห่งหนึง่งพ่อค้าเหล่านั้นก็ได้เห็นบ้านหลังหนึ่งสวยงามแล้วก็เห็นหญิงงามคนหนึ่งทางหน้าต่างให้เห็นแต่หน้าพ่อค้าเหล่านั้นก็เลยเชื้อเชิญให้หญิงคนนั้นน่ะ ออกมาคุยกันข้างนอกหญิงคนนั้นก็ตอบว่าดิฉันออกไปคุยกับพวกท่านไม่ได้หรอกเพราะว่าดิฉันเนี่ยไม่มีเสื้อผ้าปกปิดกายพ่อค้าเหล่านั้นก็บอกว่าไม่เป็นไรพวกเราจะให้เสื้อผ้าเนื้อดีแก่เธอหญิงนั้นก็ตอบว่าดิฉันใช้ผ้าของพวกท่านไม่ได้หรอกพวกท่านน่ต้องนำผ้าผืน,นนั้นนะ่ะไปมอบให้กับอุบาสกผู้มีศรัทธาใน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็อุทิศสมบูปปรณ์มาให้ดิฉันดิฉันจึงจะใช้ผ้านั้นได้พวกพ่อค้าเหล่านั้นก็เลยได้มอบผ้าผืนนั้นให้กับอุบาสกแล้วก็นึกอุทิศสมบูปปรณ์ให้หญิงคนนั้นทันใดนั้นหญิงคนนั้นก็มีเสื้อผ้าอาภรณ์ที่งดงามปกปิดกายแล้วนางก็เดินออกมาคุยกับพวกพ่อค้าเหล่านั้นนางก็ได้เล่าให้ฟังว่าตนเองเนี่ย เป็นปรเวมานี่ก็เปรตก็คือมีทั้งความสุขมีทั้งความทุกข์เพราะว่าตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยมีอาชีพขายเหล้าแล้วก็เมื่อมีพวกผู้ชายมาดื่มเหล้าเมื่อเมา,มาไม่ได้สต,ติแล้วเนี่ยได้เปลืองผ้านำไปขายด้วยกรรมนั้นนะ่ะก็ทำให้ดิฉันไม่มีเสื้อผ้าปกปิดกายแต่ว่าดิฉันได้โชคดีได้เจอพระ รบหนึ่งบินทบาทอยู่ดิฉันได้ถวายข้าวผสมน้ำมันงาด้วยบุญนั้นน่ะก็ทำให้ดิฉันมีหน้าตาที่งดงามมีผมสวยแต่ว่าดิฉันน่ะมีความทุกข์มากๆ,ๆเพราะว่าอีกสี่เดือนดิฉันจะต้องตกนรกเพราะว่าดิฉันได้ขายเหล้าดิฉันจะต้องไปอยู่ในห้องเหล็กแดงร้อนเผาไหมตลอดพุทธันดร พวกพ่อค้าเหล่านั้นก็สงสารก็เลยถามว่าแล้วพวกเราจะช่วยเธอได้ยังไงนางเวมานิกัเปลตนั้นก็ได้บอกว่าเมื่อท่านกลับไปแล้วขอให้ท่านได้ทำบุญถวายต่อคณะสงฆ์มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานแล้วก็อุทิศส่วนกุศลมาให้ดิฉันพวกพ่อค้าเหล่านั้นก็รับคำเมื่อกลับไปถึงกรุงสาวัตถี พอพ่อค้าเหล่านั้นก็ได้ไปถวายผ้าถวายข้าวถวายน้ําแด่คณะพระภิกษุงสงฆ์มีพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นประธานแล้วก็อุทิศบุญสน์ไปให้นางเวมาเนกเปรตตนนั้นนางเวมานนกเปรตก็พ้นจากอัตภาพเปรตไปบังเกิดเป็นเทพิดาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงคุณโยมจะเห็นว่า บุญจากการที่มอบผ้าให้กับอุบาสกเน่้นะไม่พอที่จะช่วยนางไม่ให้ไปสเสวยวิบากกรรมในนะรกดังนั้นเราต้องนำธยธรรมเหล่านั้นไปถวายต่อเนื้อนาบุญและบุญนั้นนะจะมีกำลังมากส่งไปถึงหมู่ญาติของเราที่ล่วงลับไปแล้วได้ฝากแชร์ธรรมะเป็นธรรมทานด้วยนะเจริญพร